สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปาย FC แฟนคลับแฟนหมอลำช่องตองอูลำเพลิน Official พี่น้องมาเบิ่งกันค่ะว่าข้างล่างอันได้ยินข่าวว่าอีหยังเกาะ
เอ้ยเห็นเขาเบิ่งใน
เบิ่งในคลิปเนาะ
พอกันใช้เนาะ
จ้า
ว่ามื้อนี้เขาเจ้าจะเอาบุญแอว
บุญแอวเอาสาวลงหลุม
แม่เอาสาวลงหลุมงานแต่ง
แต่ง งานแต่งใส่ 14 กุมภามันบ่
กุมภาแม่น
14 กุมภาวันวาเลนไทน์ว่ามันจะแม่นความจริงบ่เฮาต้องมาเบิ่งเพราะว่าเฮาบ่ได้มาเฮาเพิ่งกลับมา
แม่น อยู่โดมอะนะ อยู่แต่บ้านพักอยู่แต่หอนะ
มันสิแม่นความจริงอยู่เต
จักแล้วเฮาก็บ่ฮู้
เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ
เพิ่นเว้ากัน
เออเห็นแต่อยู่ในคลิปบ่แม่นเพิ่นตั้งแกล้งเฮ็ดบ่หรือว่าแบบใดเฮาก็บ่ฮู้แม่นบ่ปะเฮาไปเบิ่งว่าแม่นความจริงบ่เออ อาจารย์เบิร์ดสวัสดีค่ะ เอาอันข่อยเบิ่งคลิปแล้วข่อยอยากฮู้จักว่ามันแม่นความจริงหรือ
แม่นอยู่ครับ
ฮะ
แม่นความจริงนั่นแหละ
อีหลีนี่
แม่นครับต้องไปเบิ่ง
โอ้ ต้องไปเบิ่งเรียนหอเต
แม่นครับต้องไปเบิ่งเรียนหอเขาเจ้าเด้
โอ้
กำลังจัดสถานที่ครับ
บ่
แม่นแม่น
โอ้ยข่อยนึกว่ามันเป็นไปเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนเพิ่นว่ามันเป็นข่าวลือหรือว่าทำทายเฮ็ดซื่อๆเฮาต้องไปเบิ่งเพราะว่าน้องรูปก็เป็นน้องสาวอีกคนนึงพ่อใหญ่มหานัดนี่กัน
โอ้ยบางคนที่
โอ้ยคนคิงลูก
ดีใจ
บ่แม่นหนาวติ
หนาวหนาวลม
ไปเฮาไปเบิ่ง
ปาด
ปาดบ่แม่นธรรมดาตัวนี้เรือนหอแม่งานแต่งแม่ว้าดไอ้ตุ้ยมันแม่นความจริงอีหลีเต
เป็น organize รับหน้าที่
โอ้อันรับเป็น organize
จ้า
ตุ้ย organize บ่
จ้าเพื่อน้องพอเฮามีเฮากับมีส่วนนะเป็นพอซื้อเขาเป็น
ว่าข่อยนึกว่าแม่นข่าวลือมันบ่แม่นแม่นบ่
เรื่องจริงจ้า
เรื่องจริงเหรอ
ทำเองด้วย
เอา organize อีหลีพี่น้องมาเบิ่ง
นำเสนออยู่
เออปาดมุมนี่มุมแบบเท่ๆว่าซั่นปาด
โตบ่าวสาว
ปาดข่อยนึกว่าเพิ่นเล่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวมันบ่แม่นอีหลีตัวนี้
เบิ่ง
โอ้
แต่งแบบเท่ๆพะนะ
แต่งแบบเท่ๆปาด
ความรักแบบเท่
ปาด
ๆมาเอามางานแต่งมาติ
แม่น
งานแต่งคนติ
เพิ่นป้าป้าหมามาเขา
โอ้ป้าป้ามาม่า
ป้าป้าหมามานึกว่าหมา
โอ้
หมาลูป
มาจะไหนแบบจำเป็น
organize ก็เฮ็ดเป็นหมดทุกอย่างเนาะ
ข่อยนึกว่ามันพากันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อ
นี่เรื่องจริง
ๆโอ้เรื่องจริง
จ้า
ปาดจักสิกิ่งบ่กิ่งเบิ่งฮอดป้าย
จักหมื่นจักแสนเรื่องสินสอดมันไม่ใช่ประเด็นหรอก
เออแม่นบ่
ใช่
คนเราจะอยู่จะกินไม่ใช่อยู่ที่เรื่องสินสอดมันบ่มันอยู่ที่เรื่องความรักมื้อนี้แต่งใส่วัน14 กุมภาเลยตัวนี้
สินสอดเนี่ยคนแบกกุ้ง3 ขวด
ฮะ
สินสอดคนแบกกุ้ง3 ขวด
ปา ด ค่าสินสอดน้ำปลาตราคนแบกกุ้งสามขวด
บ่ คือเพิ่นก็มี
ใส่เจ้าสาวเพิ่นไปใส่
กำลังแต่ง บ่ให้เฮ็ดหยัง เจ้าบ่าวเจ้าสาวมื้อนี้บ่ให้เฮ็ดหยัง เดี๋ยวจัดการเองว่ะ
เจ้าบ่าวเจ้าสาวก็รอแต่งตัวแม่นบ่ รอผูกคอต่อแขนติ
เรื่องจริงจ้ะ เรื่องจริง
เอาอีหลีนี่
จริงๆ มา
แม่ โอ้
มีใบไม้ใบไร
เฮาเฮ็ดให้มันงามๆ เลยเนาะ เฮาก็ต้องเฮ็ดแบบ เฮาเฮ็ดซ้ำแบบตามนี่แหละ ตามเฮานี่ล่ะ
ข้อยก็นึกว่ามันเป็นแค่ข่าวลือ ข้อยบ่คิดว่าจะเป็นความจริง บ่คิดว่าจะเฮ็ดขนาดนี้นะ นึกว่าแม่นว่าพากันตั้งเฮ็ดตั้งแกล้งแท้ๆ ผู้หญิงกับผู้ชายเขาอยู่นำกันแล้ว บ่ ป๊าด แต่ว่าเจ้าของอันนั้นเรือนหอ เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นบ่อยู่จักคนติ
เพิ่นไป ผู้หนึ่งฮักแล้วเวียกก็ไปอาบน้ำอาบใน อ๋อ ไปอาบน้ำ บางทีมันได้เวลา
ได้เวลาผูกคอต่อแขนติ
ฟังไป อ้ายก็มาเตรียมให้เพิ่นก่อน
มันมีฮอดจั่งออร์แกไนซ์จำเป็นมา ประดับประดาด้วยลูกอมหัวใจ ประดับประดาด้วยนั่นดอกไม้ รักเย็นชุ่มชุ่มช่ำ ป๊าด
พี่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดตามนี่แหละ แม่น เฮาก็บ่เคย เฮาก็เฮ็ดให้แบบ
เคยเฮ็ดเป็นบ่อย่างดีเนาะ
คิดว่านึกว่ามันพากันเฮ็ดเล่นซั่นเด้ นึกว่าเป็นอันนั้น เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวกัน เฮ็ดม่วนกันซื่อๆ มันบ่แม่นตัวนี้ บ่ได้มาหลายมื้อ
พี่ครับ เจ้าตัวเขาเด้อ
ป๊าด
มื้อนี้บรรยากาศก็ดีดี เออ พร้อมเนาะ
เดี๋ยวรอให้นั่น เจ้าบ่าวเจ้าสาวเพิ่นนั่น อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้ว เฮาค่อยมาสัมภาษณ์
เขาอยากได้ไลฟ์สดได้เด้อ
บ่คิดว่าจะนั่น อันนี้ปานนี้มีฮอดก้อนเมฆ
น้อย
โอ้ รักแบบสดใสบ่
แม่น
ไปเทิงนี่ก็บ่ได้บ่
กำลังคิดอยู่ แป๊บนึงจ้ะ เดี๋ยวมันเขาเบิ่งก่อน มีหัวใจอยู่
เบิ่งแน่สิ นั่น อันนี้ปานใดมีฮอดเตาปิ้งยงปิ้งย่าง
ขาดแต่แนวย่าง
ขาดแต่แนวย่างตัวนี้ โอ้ บอสเพิ่นฮู้จักไปนี่ บอสเพิ่นฮู้จักไป
เดี๋ยวจะไปบอกคนค่าแขกต้องไปบอก
อ๋อ
ไอ้เหลือเฟือเพิ่นมาเด้
แต่
เหลือเฟือเพิ่นมา
เพิ่นก็เพิ่น โอ้ อันพี่ โอ้ พี่สาวพี่ LED ซอยอันนั้น อันนั้นนี่เฮ็ด
แนวกินแนวอยาก
แนวกินแนวอยาก ประดับประดา เอา เฮามาบุกเรือนหอเพิ่น เจ้าของเฮือนเพิ่นคือบ่อยู่ มันสิแม่นความจริงบ่ มันต้องถามเพิ่นเบิ่งก่อน เพราะว่าพวกข่อยบ่ฮู้จักเด้นี่ มันบ่ได้เห็นแต่อยู่ในช่องยูทูบของไอ้กรรชัย นึกว่าพากันเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อๆ มันเป็นจริงเป็นจังขนาดนี้ จนว่าเบิ่งแน่พวกพี่น้อง แม่ลูกอมหัวใจห้อยด้วยแก้ว
แก้ว
แก้วห้อยไว้พอ
แก้วออร์แกไนซ์
ออร์แกไนซ์ อาหารสำหรับแขกบ่
แม่น ตรงนี้แหละ คักบ่
มีแก้วหรือว่าที่ผู้ใด
ป๊าด มีฮอดโคมฟงโคม มีฮอดโคมฟงโคมไฟ
โคมไฟหลุยดินี่ โคมไฟหลุยสั่งส่งมาจากไอ้ ผู้ใด
ไอ้เข็มก็มาถ่าย ขนาดไอ้เข็มแล้วยังมาถ่าย เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่ามันเป็นความจริงบ่ มันเป็นข่าวลือหรือว่าแบบใด เฮาบ่ฮู้จักเนาะ
ต่อไปเพิ่น
พี่น้องเพิ่นบอกว่าตองอูมาถ่ายแน่ว่าซั่น ว่ามันเป็น หรือว่าเพิ่นเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อ
นี่แหละที่มา
เออ ที่มาที่ไป
อันนี้เพิ่นสิบ่เป็นฟังหูไว้หูเด้ฟังหูอย่างเดียว
ฟังหู
สิบ่ไว้หูแล้ว เพิ่นหูเดียวแล้ว
โอ้ย
ผู้เดียวเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวมาแล้ว
โอ้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวอาบน้ำแต่งตัวแล้ว
ครับ บ่ครับ โอ้ ขอเป็นเติบหนึ่งอีกเด้
เออ ใส่เจ้าบ่าว
จัดงานแต่ง
เอาเจ้าบ่าวอีหยังคือมาทรงนั่น
อาบน้ำเพิ่งแล้ว
เอา ฟ้าวมาสัมภาษณ์เบิ่งดูมันแม่นความจริงบ่
เอาบ่ใส่เสื้อ
เด้ เออ
เพิ่นหากันนั่น
สิเป็นแต่ข่าวลือบ่แม่นเด้นี่ พี่น้องเพิ่นว่าแม่นข่าวลือ เพิ่นเฮ็ดเล่นอีหลีหรืออีหัว เพิ่นเฮ็ดแบบใด
ว่าแม่นอันใส่ซ้อนดอกไม้ ว่าแม่นใส่ผ้านี่แหละ
ใส่
ผ้าแบบ
บ่ปานนั้นเฮานี่ ดอกหญ้าต้องคู่กับดอกหญ้า
โอ้ ดอกหญ้าต้องคู่กับดอกหญ้า
ต้องทำนี่
ผู้ใดเป็นดอกหญ้า
ซ้ำนำกัน บ่มีไผเกินไผ เพราะว่ามันอยู่ด้วยความรัก
ค่าสินสอดก็บ่หลายซั่น ไอ้ตุ้ยว่า
บ่ มันบ่เป็นประเด็นเขา
คือกันกับพี่น้องเพิ่นว่าเนาะ รักอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่ใคร เต้า
สวัสดีค่ะ
ได้จักคลิปแล้วมื้อนี้
โอ้ย อ้ายหัวใจเฮ็ดนี่ล่ะ พี่น้องว่ามา
เอาไลฟ์สดหรือเฮ็ดคลิปน่ะ
เฮ็ดคลิป พี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดเล่นหรือเฮ็ดหัว
พี่น้องถามติ
เออ มันเป็นความจริงบ่ หรือว่าเพิ่นเฮ็ดเล่นอีหลี เพิ่นบ่ได้
เพิ่นบ่ได้เฮ็ดเล่นดอก เพิ่นเฮ็ดอีหลี แต่ว่าก็หัวไปนำ
หัวอยู่ เพราะว่าเฮาบ่ฮู้จักไง แต่ว่าจะรอฟังจากปากทางอันเจ้าบ่าวเจ้าสาวแหม
ตอนเช้าเขาแต่งคำลง ผู้เสนอข่าวช่องแรก
ผู้เสนอข่าวช่องแรก แม่น แล้วบัดนี้ เพิ่นอยากให้ช่องอื่นมาออกพร้อม เพราะว่าเพิ่นว่าย้านแบบว่าเฮ็ดเล่นนะ แม่นความจริงอยู่ติ หยังซี้นะ นี่ๆๆ เจ้าสาวมาแล้ว เอาเจ้าสาว เจ้าสาวคือขนดก
ใส่แม่
นี่บ่เจ้าสาว
เออ โอเค เจ้าสาว
เด้
หน้าตาสดใส สดใส
นอนมืดมือ
จั่งใด๋ค่อยนอนหลับ บ่ฮ้อนแดดหรือ
โอ้ย มื้อนี้อากาศดีแฮงแม่ อากาศดี ลมวอยๆ อยู่
เอ้า นี่มาแล้วเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวหัวแต่อาบน้ำแล้ว เอ้า มหานัด
ครั้งแรกอะ แล้วอีกไปรอบสอง
มหานัด มาให้ข่อยถามแหน่ มื้อนั้นเจ้า มื้อที่เฮาไลฟ์สด เจ้าคือบ่ได้เว้าอีหยัง
บ่
มี ข่อยบ่ฮู้ พวกเจ้าคือบ่เอิ้นข่อย เอา พวกเจ้าแต่งงาน
สิว่าจั่งใด
ข่อยบ่เชื่อว่าฮักกันอีหลี หอมแก้มให้ข่อยเบิ่งก่อน
ในคลิปก็มีแล้วเด้
กะซ่าม ในคลิปเพิ่น คลิปข่อยบ่มี
มันบ่ติดหรือ
บ่ บ่ เพราะแม่ เพราะสิอยู่นำกันอีหลีเด้อ โอเคแล้วแม่นบ่ ทางบ้านทางหยังเพิ่นฮู้เรื่องไป
ฮู้เบิดแล้ว
บ่
แม่น
ทางบ้านเจ้าสาวเด้
รู้แล้ว
ฮู้เบิดแล้ว ที่แรกเห็นในคลิปข่อยนึกว่าพวกเจ้าเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวซื่อๆ งานแต่งนั่นน่ะ ข่อยบ่เชื่อ เพราะว่าข่อยบ่ทันได้ออกมา ข่อยบ่ทันได้
ดอกทีแรกนั่น อาจารย์ชัยเรามาสัมภาษณ์ เออ เขาอยู่นำกันจังซี่
เออ
<coughs> ประมาณนี้ บัดนี้พอไปแล้วไปยืนเว้ากันพวกคุณ บัดนี้พอไอ้กรรชัยเราออกคลิปปุ๊บ เอฟซีเพิ่นก็
เพิ่นสนับสนุนเต้
แม่น อ๋อ เพิ่นก็ผูกแขนมาจังซี่นะ ก็ได้เงินอัน 1,000 2,000 3,000 นี่ล่ะ
ป๊าด
บัดนี้ไอ้กรรชัยว่ากะซั่นก็แต่งโลดว่าซั่น แม่เพิ่นก็เลยว่ากะซั่นก็แต่งโลด อันมักลูกแม่
เอา แต่ง
ให้แต่ว่าอยู่นำกันไป ผูกแขนกันโลดล่ะ เออ ว่าจังซี่ แล้วสิฮอดสิมาซะเด้
บัดนี้ฮอดได้แต่งถืกมื้อพร้อม 14 กุมภา วันวาเลนไทน์
แม่น
สุดยอด สุดยอด คนเฮาบ่อยู่ที่เงิน อยู่ที่ใจ
ผูกแขนข่อยมื้อนั้น ฮะ ผูกให้ คอแดง นี่หยังก็ จักเพิ่นไปแล้วไป
อีหลี
อีหลี
เอาข่อยเชื่อ เพราะว่าเป็นงาน ซ้ำเป็นงานใหญ่เด้อนี่
2 เดือนแล้วได้อยู่นำกันมา
ฮะ
2 เดือนแล้วเด้
ปานนั้น
บ่มีผู้ใดรู้
ป๊าด พี่น้องบ่มีไผฮู้ว่าซั่น
แม่น
แต่ข่อยก็บ่ฮู้ ข่อยอยู่ซุมื้อ พวกเจ้าก็บ่ได้อันนี้
บ่ บ่ บ่
ฮู้บางช่วงว่าจีบกันซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้คิดว่าจะมาบอกว่าจะแต่งงานกัน ฮักกันปานนี้
เพิ่นสิไปๆ มาๆ บัด 3 อาทิตย์ก่อนน่ะ เพิ่นไข้แฮง เพิ่นไข้แฮง ตัวร้อนเป็นไฟเลย
เออ
ไข้อยู่ 3 มื้อ ผมเลยบ่ให้เพิ่นกลับ
เออ
ผมบ่ได้นอนอยู่ 2 มื้อ เช็ดเนื้อเช็ดตัวให้ หายาให้กิน
ป๊าด
จนว่านางหาย แล้วก็เลยเอาที่สวอปมาสวอปว่านางเป็นโควิดไหม นางก็ไม่ได้เป็น
อ๋อ
แต่นั้นหลังจากก็เลยบอกไม่ต้องกลับ อยู่นี่แหละ
เออ
เลยอยู่มา
เอา ฮักกันแพงกันได้อยู่นำกันแล้ว ครับ ไป คันฮู้ว่านี่ก็สิมาหา เพราะว่าก็มานั่งเล่นอยู่นี่ตลอดเนาะ
แม่น
เอาให้มีความสุข ให้อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮี ใส่ 14 กุมภาวันวาเลนไทน์
นั่นล่ะ
สุดยอด สุดยอดอีหลี
แม่น
มาหาอ้ายเจ้าเก่งอีหลี สุดยอดเลย ไปอยู่วงอื่นก็บ่ได้เมีย เออ มาอยู่วงนี้
เพิ่นดีกับข้อยหลาย
ฮะ
เพิ่นดี
เออ
ความดีเรา ดี
รักษาไว้ รักษาให้มัน
ลูกอาจจะเป็นเด็กกว่าผมก็จริงแหละ แต่ว่าความคิดเพิ่นเป็นผู้ใหญ่อยู่
เออ รักษาไว้ให้ดีเด้อ
ครับ
ก่อนที่เฮาคิดว่ามื้อหนึ่งซั่วสิมาฮักกันได้ ซั่วสิมาอยู่นำกันได้ มันลำบากนะ เออ กว่าเฮาสิเข้าใจกันได้ คนสองคนอยู่ด้วยกันบ่แม่นเรื่องง่าย
อีกอย่างหนึ่งเพิ่นก็ ที่คุยกันเนาะ
จ้ะ
เพิ่นเคยมีแฟนรุ่นเดียวกันกับรุ่นน้อง คราวนี้พอมาเจอผม ผมเป็นผู้ใหญ่ไง ผมก็บอกสอน ผม
เอาไปเอามาได้ผู้บ่าวเฒ่าเด้อ
นางก็เลยแบบ นางแบบเขาเรียกว่าอะไร
เออ
นางอบอุ่นนะ
เออ
นางก็อยากไปใส่
เออ ป๊าด เอา พี่น้อง แม่นอีหลี เออ อันนี้ออกจากปากเจ้าบ่าวผู้เพิ่นสิแต่งงานมื้อนี้
แม่น แต่ก็บ่ได้มีสินสอดทองหมั้นหยังดอกครับ
ก็อยู่ด้วยใจเนาะ อยู่ด้วยใจ รักษากันไป ดูแลกันไป
พ่อแม่เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ บ่เอาหยัง เพิ่นดีใจเด้ เพิ่นฮอดสิมากันเฉย แต่ว่าผมบ่ให้มา โทรเว้ากันซุมื้อนั่นล่ะ
สุดยอด
อันนี้งานนี้ก็เกิดด้วยไอ้กรรชัยนำ เท่าแต่ผมก็อยู่ไปจั่งซี้แหละเนาะ แต่ว่า
อยู่กันไปดูแลกันไป
อ้ายเรา เราก็เป็น เขาเรียกพ่องานแม่งานนั่นล่ะ เราเห็นอยู่นำกันแล้วจั่งซี้นะ แล้วกระแสก็มาแฮงจั่งซี้นะ พี่น้องก็อินจั่งซี้นะ
<laughs> แต่ข้อยก็บ่คิดว่านี่ ข้อยเบิ่งแล้ว เอ้า พี่น้องถามบัดนี้
ช็อกบ่
เออ ช็อก เอ้า เพิ่นเฮ็ดเล่นบ่ ตองอูไปถ่ายให้นั่น เอฟซีเบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า เออ เพราะว่าเห็นแต่ช่องไอ้กรรชัยช่องเดียว ช่องอื่นยังบ่ทันได้มาถ่าย บัดนี้ตองอูก็เลยว่า แม่ มันสิ เอฟซีสู่ผู้สู่คนเพิ่นก็สงสัย เดี๋ยวไปถ่ายให้เบิ่ง แล้วไปถามจากปากไอ้มหาเบิ่งว่า แม่นความจริงบ่ แต่งกันอีหลีบ่ จากสถานที่อีหลีบ่ เฮ็ดเล่นหรือเฮ็ดหัว
เฮ็ดจริงเนี่ย
เฮ็ดจริง
แต่ว่าเฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบบ่ได้อิหยังกะ
แม่น บ่ได้มี
ของอยู่ใน เออ ของอยู่ในอันนี้เฮานี่ล่ะเนาะ
อยู่ในใจเฮา
ในใจเฮานี่ล่ะ แล้วก็ของอุปกรณ์อยู่อันนั้นโดมเฮานี่ล่ะ
แม่น
เออ เอา ให้ฮักแพงกัน มั่นแก่นกัน อยู่ดีมีแฮง ครองรักกันไปโดนๆ จ้า อ่ะ โอเคจ้า อ่ะ พี่น้อง
ใหญ่สวีเดน แล้วก็อัน
เออ
LED เพิ่นให้
เออ ไก่ เออ เออ เออ
เออ ให้
อ่ะ ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คน เอฟซีเนาะ พี่ๆ เพื่อนๆ แม่ๆ สู่ผู้สู่คนที่
ครับ
ซอยสนับสนุนเป็นกับข้าวกับน้ำให้มันแล้วการแล้วงานเนาะ
แม่น
อ่ะ
ขอบคุณหลายๆ
จ้ะ ให้บ่าว
เดี๋ยวไปแต่งตัวก่อน
อันมหาเพิ่นไปใส่เสื้อผ้าก่อน เออ ผู้เตรียมงานก็เตรียมงานไป เอาอีหลีพี่น้อง เป็นความจริง คบกันมาได้ 2 เดือนแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้เปิดโต มื้อนี้เพิ่นเปิดโตแล้ว มื้อนี้ก็เป็นมื้อแต่งงานของเพิ่น อ่ะ พ้อกันใหม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง 14 กุมภา วันวาเลนไทน์ วันแต่งของพี่มหานัท และกะน้องลูปแดนเซอร์ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า คลิปนี้แม่นางตองอูขอลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ